หรือสื่อเขาพูดตอนไหนหรือสื่อไปเข้าใจผิดกันเองแล้วก็ปั่นว่านี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยกำลังศึกษาหรือกำลังจะทำซึ่ง
เขาพูดตอนไหน
อืม
เรารู้สึกงงมากว่า ตกลงอยู่ดีๆวันหนึ่งคุณก็สามารถโยนมาว่าสื่อทั้งประเทศเข้าใจเรื่องนี้ผิด หมดทั้งประเทศเลย
เอ้ยนี่มันมุกเหมือนสมัยพลเอกประยุทธ์เลยนะ
ใช
ส่มัยพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเวลาทำอะไรแล้วประชาชนด่าเนี่ย
ทรงนี้เลยครับ
สื่อผิดสื่อผิดสื่อผิดรัฐบาลไม่เคยผิด
สื่อสารผิดแบบว่าสื่อ
เออ ผิดที่ประชาชนและผิดที่สื่อ
สื่อสารออกไปผิดเออ
เออรู้
ก็รู้ว่าคุณกำลังบอกว่ากำลังจะศึกษาไม่ได้หลง
ใช่ ใช่แต่ประชาชนบอกที่มึงศึกษามึงไม่ควรจะเป็นประเด็นตั้งแต่ต้น
ไม่
เออ
ใช่
มึงไปศึกษาเรื่องทำไมไม่ไม่ขึ้นค่าแรงศึกษาอย่างนี้ดิ
ใช่แล้วมันแล้วมันซ้ำเข้าไปอีกตรงที่ว่าหนึ่งก็คือตัวเองก็บอกว่าเนี่ยตัวเองเก่งเรื่องเศรษฐกิจนั่นนู่นนี่เก่งในเรื่องของการหาเงินเพิ่มให้กับประเทศ
เออ ครับ อือฮึ อืม
ใช่ไหมฮะแต่แต่คราวนี้ก็จะมาจะมาจะมาขึ้นภาษีแล้ว
ใช่ เก็บภาษี
เออ
ใช่ใช่
อีก part หนึ่งก็คือว่าไม่เห็นเวลาอ้างพูดถึงเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำอ่ะ
เออ
แทนที่คุณจะไปเก็บภาษีความมั่งคั่ง
ครับ
หรือว่ามรดกหรืออะไรต่างๆเหล่านี้
อืมอืม
ไม่เห็นมีพูดถึงเลย
ไม่มีไม่มี
ไม่มีแต่มาอันนี้ก็คือแบบนี่ไงคนรวยคนปานกลางคนจนก็จะได้จ่ายเท่ากันหมด
อันนี้
ลดความเหลื่อมล้ำเฮ้ย
ลดไงวะ
อันนี้อันนี้มุกเลอะเทอะมากนะเราเราไม่คิดว่าจะมาในรัฐบาลนี้ที่แบบคนรวยคนจนจ่ายภาษีเดียวอัตราเดียวกันแปลว่าสังคมหมดความเหลื่อมล้
ใช่ฮะ
เออ
ำความเหลื่อมล้ำมันหมายถึงการที่คนเนี่ยมันมีรายได้ใกล้กันนะ
เออ
เออ
ไม่ใช่จ่ายภาษีเท่าๆกัน
ฮะ
เออ
สังคมที่จะลดความเหลื่อมล้ำคือคนรวยต้องจ่ายภาษีเยอะคนจนจ่ายภาษีน้อย
อืม
อืม
สังคมไหนที่บอกว่าความเหลื่อมล้ำหรือการลดความเหลื่อมล้ำคือคนจนคนรวยจ่ายภาษีเท่ากันเนี่ย
อืม
ถ้าไม่รัฐบาลบ้าก็รัฐบาลโง่ครับ
<chuckles> มันไม่มีใครเขาคิดกัน
ไม่มี ไม่มีไม่มีประเทศไหนในโลกที่บอกว่าลดความเหลื่อมล้ำโดยการให้คนจนคนรวยจ่ายภาษีเท่ากันเพราะคนจนมันจน
เออ เออ
<laughs>
คนจนจ่ายเท่าคนรวยปุ๊บคนจนน่ะลำบากกว่า
ใช
เออ
่
นะครับเงินหนึ่งบาทของคนจนมันมีความหมายมากกว่าเงินหนึ่งบาทของคนรวย
ใช่
มันถ้าจะลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยคนจนต้องจ่ายน้อยคนรวยต้องจ่ายเยอะ
แล้วผมมางงมากนะว่าเขาสามารถพูดได้อย่างมั่นอกมั่นใจบนเวทีแล้วก็แบบดูแบบดูหน้าตาเฉยอะ
ใช่
อืม
แบบนี้ก็ผมมีความรู้สึกนะนี่คือคนที่มัน out of touch เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่แต่ผมว่ามันก็สะท้อนภาพหนึ่งนะครับคือคือคือรัฐบาลชุดนี้เขาชอบใช้ตังค์
เออ
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วการหารายได้เนี่ยเขามีปัญหาจริง
อื
เออ
นะครับแล้วภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันเป็นภาษีที่ใหญ่ที่สุดในระบบภาษีไทย
ม อือฮึอือฮึ
อืม
เข้าใจว่าปีหนึ่งประมาณเก้าแสนล้าน
ครับ
เออ
นะครับถ้าเกิดเขาขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำเร็จเนี่ยนะครับไอ้ที่เขาเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มปีละเก้าแสนล้านเนี่ยมันอาจจะเพิ่มเป็นปีละหนึ่งล้าน
อือฮึ
มันต้องเรียกกี่ล้าน หนึ่งจุดแปด
อืม
ล้าน
หนึ่งจุด
ล้าน
ล้าน
แปดล้านล้าน
ล้านใช่ไหมฮะเออ
เออ หนึ่งจุดแปดล้านล้านอย่างเงี้ยรายได้เพิ่มขึ้นเท่าตัวเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นรัฐบาลที่หาตังค์ไม่เก่งแต่ชอบใช้เงิน
อืมอืม อืม
ชอบเอาเงินไปแจกเนี่ยเราอาจจะ
อือฮึ
อา
คิดว่าเฮ้ยถ้าเซ็นแกร็กเดียวจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าแสนล้านเป็น หนึ่งจุดแปด ล้านล้าน
อืม
ครับ
ขึ้นแม่งเลย
ฮะ
อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าผมว่าสำหรับประชาชนผมคิดว่าเอ๊ะรัฐบาลเนี้ยแจกตังค์คนนะ
ครับ
ห้าแสนล้านเอาไปแจก
เออ
ครับ
แต่ว่าจะมาขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มกับ
อืม
อืม
ประชาชน
อืม
มันไม่ make sense
อืม ใช่ครับผม
อืม
อืม
นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเฮ้ยเอ่อไอ้พวกเราก็ตกใจเพราะจำได้ว่าเขาก็นำเสนอว่าเขาเป็น เอ่อเขาบริหารหาเงินเก่งอะไรนั่นนู่นนี่
หาเงินเก่งใช้เงินเป็นคิดใหญ่ทำเป็น
แล้วกลายเป็นว่าเอ้า สรุปว่าก็คือที่ที่หาเงินเก่งคือหาเงินจาก
ขึ้นภาษีซะงั้น ประชาชน
<laughs> ประชาชนน่ะเหรอ
ประชาชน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 
ว้าวจังนะฮะ
มัน มันเกินไปหน่อยแล้วนะ <chuckles>
เกินเกินไปแต่ผมว่ามันเป็นแท็กติกที่รัฐบาลนะครับมักจะใช้กัน
อืม ครับ
เวลาเจอเรื่องที่สังคมวิจารณ์หนักๆแล้วรัฐบาลไม่รู้จะ landing ให้ตัวเองให้ตัวเองยังไงนะ
อืม
อา
ครับหนึ่งก็คือบอกว่าสื่อผิดสองประชาชนเข้าใจผิด
อืม
สามฝ่ายค้านบิดเบือน
อือฮึ
โอ้ เซตมัน สาม อันนี้
มันจะมีอยู่สามครับสามคำตอบที่มันเป็น คำตอบมาตรฐานนะครับที่ที่เราจะได้ยินในทุกรัฐบาล
เออ อะฮะ
เออ แต่ว่าเรื่องนี้ต้องต้องกลับไปที่ข้อเท็จจริงคือตัวรัฐมนตรีคลังนะครับกับตัวปลัดเนี่ยเป็นคนให้สัมภาษณ์เองว่ามีแนวคิดมีการศึกษาที่จะทำเรื่องนี้
<chuckles> เออ เออ
นะครับอันนี้เป็นคำสัมภาษณ์ที่เป็นทางการ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นโอเคอาจจะบอกว่ารัฐบาลยังไม่ได้ทำก็พูดได้
พูดได้
แต่ว่าสังคมก็มีสิทธิวิจารณ์ก็รัฐมนตรีเป็นคนบอกและปลัดเป็นคนบอกว่าจะศึกษาเพื่อทำไง
เออ
หรือว่าจะบอกว่ารัฐมนตรีกับปลัดไม่มีอะไรทำก็เลยศึกษาเล่นๆอย่างนั้นเหรอ คือการศึกษามันแปลว่าคุณคุณจะเอาการขึ้นมาเป็น
<laughs>
option หนึ่งคุณถึงศึกษา
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นพอคุณมี option แบบนี้เนี่ยประชาชนเขาคือ พูดตรงๆนะวันนี้วันที่หกธันวาแล้วนะ
ครับ
มันจะสิ้นปีหกเจ็ดแล้วนะ
ครับ
ค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ได้เพิ่มเลยนะครับ
ใช่ครับ
ใช่
ตอนแรกบอกเข้ามาเพิ่มทันทีนะ
อืม
อืม
ครับหลังจากนั้นก็บอกว่าสงกรานต์เพิ่ม
เออ
อืม
หลังจากนั้นก็บอกว่าตุลาเพิ่ม
อืม
หลังจากนั้นก็พฤศจิกาเพิ่มหลังจากนั้นก็ธันวาเพิ่ม
อืม
เออ
ตอนนี้จะสิ้นปีหกเจ็ดแล้วครับยังไม่เพิ่มสักบาทเลยครับ
ไหนอะ ไหนล่ะเออ
ครับ
เออแล้วค่าแรงนี่ยังไม่เพิ่มเลยนะตอนนี้เนียนทั้งรัฐบาลแล้วเรื่องภาษีเนี่ยไม่เคยหาเสียงไว้นะครับ
เออ เออ
อืม
โผล่เข้ามาอย่างเงี้ยคนก็ต้องด่าธรรมดาไม่ด่าก็
เออ
คือไม่มีประชาชนที่ไหนไม่ด่าเรื่องแบบนี้หรอกครับ
ใช
ใช่
เขาต้องด่าครับเพราะต้องจ่ายเพิ่ม
่
แล้ว แล้วเขาไม่ได้เข้าใจผิดเรื่องประเด็นว่าศึกษาไม่ศึกษา
ใช่
อืม
นะเขา